JOOKKUI Channel ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ จุ๊กกุ่ยพาเที่ยววันนี้อยู่กับร้าน TOONWOY จุดสังเกตของร้านนะครับ จะอยู่ที่ รูปปั้นคนกอดกันฮะ หันมาทางซ้ายครับ เจอเลยเนี่ยครับ ร้าน TOONWOY ของเรานี่เองนะครับ มังงะใหม่เก่าเพียบครับ เนี่ยครับ เยอะแยะเลยไคจูหมายเลข8มาแล้ว นะครับอาดาจิมิสรุโซนสยอง อันนี้ครับ แฟนผมเป็นคุณครู นะครับร้านจะอยู่ที่ชั้น 2 โซน Grand Station B ห้าง Fashion Island นะครับที่รามอินทรานี่เองนะครับ ถ้ามาไม่ถูกนะครับโทรถามได้ 087-790-4528 นะครับ การ์ตูนผู้หญิงมังงะตาหวานมีครับผม นี่ฮะเพียบเลย สายวาย ก็มา เยอะนะครับเยอะ เยอะครับ ฝั่งนี้นะครับน่าจะถูกใจสาวๆกันเป็นอย่างดีนะครับ ฝั่งนี้ฮะนี่ รวบรวมมังงะหลายๆค่ายนะครับหลายๆสำนักพิมพ์อันนี้ Spy Family ฮะ Silver Spoon ก็สนุกนะครับ นี่ One Piece นะครับ โฮริมิยะ เพียบเลยครับเพียบเลยเต็มเต็ม ฝั่งนี้ครับลักพิมพ์ฮะ นี่ฝ่านรกไซมรณะความลับสาวน้อย กะแล้วแกลนบลู นะฮะ เพียบเลยสะดุดรักยายแฟนเช่า หน้ากาก อสูร เพียบครับเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว Radiation ก็สนุกนะครับนี่ฝั่งนี้ฮะ โตเกียวรีเวนเจอร์21นะครับ คินไดจิภาคฆาตกรฆาตกรรมปริศนา สะดุดรักยายขี้อายเล่ม2มาแล้วนะครับ นี่ เซลขยับพระเดือดแบล็ก ทุกกล้าจ่า quest เมื่อวานมันฟินดีนะ นี่ครับสะดุดรักยายขี้อายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว เปิดกรุสยองของอิโต้จุนจินะครับ เรื่องสยองของมิมิฉบับสมบูรณ์โซนสยองแล้วก็อาดาจิมิสรุนะครับ มาตำกันได้มาตำกันได้ ฝั่งนี้ฮะนี่ NED ก็มี ฝั่งนี้ครับ วิบูลย์ฮะ ฟ้าบนี่ฮะ มิกซ์นะครับ เติมฝันบนลายเส้นครับของโคจิเซโอะนะฮะนี่ เซเลอร์มูน โหดไม่ถามชื่อฮะ My Hero My Home My Home Hero นะครับ My Hero Academy ก็มีแต่อันนั้นของสยามเนาะ คุโรมาตี้ฮะ นี่บ้านพักอลเวงนะครับบ้านพักอลเวง สุดยอดโอตาคุเซนเซ มีของเก่าด้วยครับจัดชุด มือสองอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับลองถามดูได้นะฮะ Golden Kamuy MF Ghost ฮะเป็นภาคต่อของ Initial D ฮะทาคุมินั่นเองภาคนี้จะเป็นลูกศิษย์ทาคุมินะฮะริคุมัดเดือด อันนี้ฮะอันนี้ หอวิญญาณ ฝั่งนี้ครับนี่ด้านหลังนะฮะมีอีกเยอะอยู่นะครับเยอะเยอะเลยนะครับมาเลือกมาชมกันได้ พ่อบ้านประจันบานฮายาเตะ Space Brother ครับเพียบเลย เกาะกระหายเลือดฮะยังไม่จบนะครับเรื่องนี้ ไซโยนาระคุณครู ด้านล่างครับ ยายบะเล่มหนา QED if นะครับถึงเล่ม12 A เบลเก๋าเกต A GTO ครับ GTO มีนะ Good Ending คุณชาย เพียบเลยครับ นี่ ฮายาเตะพ่อบ้านประจันบานมาต่อนี่ครับ ไททัน ยอดกุ๊กแดนมังกร ด้านหลังครับด้านนี้ฮะ ทัช คุนิฮาจิบุ ริน นี่ครับโคนันโคนัน โคนัน เลี้ยงมาเรื่อยฮะ เพียบเลย99ฮะ99มีภาพพิเศษด้วย รอเล่ม100ออกเร็วๆนี้ครับด้านนี้ครับนี่มาด้านหน้ากันนี่ครับนี่หน้าร้านเต็มๆฮะมาเยี่ยมมาชมมาตำกันได้ถามว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างนี่ครับสะดุดรักยายขี้อายเล่ม2ครับเล่ม1หาไม่ได้ <laughs> ได้เล่ม2นะครับแล้วก็เปิดกรุสยองของจุนจิอิโตะนะครับเล่มนี้ยังไม่รู้เป็นยังไงเพื่อนๆรอชมรีวิวนะครับมาไม่ถูกโทร 087-790-4528 นะครับ ร้านจะอยู่ชั้น 2 โซน Grand Station B Fashion Island นะครับ ตรงรูปปั้นคนยืนกอดกันฮะสำหรับวันนี้จุ๊กกุ่ยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า